สวัสดีพี่น้อง FC นะคะเพื่อนจ๋าพี่ใจก็จะพามาสรุปฮานอยสี่นอยของวันที่6เนาะเมื่อวานพี่ใจก็ไม่ได้สรุปที่จะลงเป็นคลิป short ให้เนาะแต่ว่าพี่ใจจะมาสรุปผลที่ออกให้ก่อนไปสรุปก็มาฟังคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนจ๋า เมื่อวานพี่ใจลงเป็นคลิป short เนาะเพราะว่ามันมี เหตุบังเอิญที่มันจะพูดยาวไม่ได้ค่ะเพื่อนจ๋าเราก็มาสรุปกันเลยเนาะ ผลที่ออกนะคะเฉพาะกิจนะคะเพื่อน02648นะคะ02648มี62นะเพื่อนๆจ๋ามี62ตัวกลับเนาะ ในชุดรวมนะคะเพื่อนๆ62นะคะ26อันนี้ชุดรวมนะคะเพื่อนจ๋า ชุดรวมส่วน48นะคะ48มาทั้ง2ตัวในตัวเด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็มาเนาะพี่น้องเนาะ มาคู่กันพี่ใจ เขาจะเป็นเลข เรียกว่าเลขคู่เฟสนะพี่ใจต้องไม่ทิ้งทุกทีเลยเพื่อนๆถ้าใครดูว่าเอ๊ะทำไมต้องแบบ มีแบบนี้ให้พี่ใจจะทำแบบนี้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ อันพี่น้อง FC เข้ามาต้องฟังให้จบนะคะเพื่อนเราจะได้ตัวเลขไปเด้อ ส่วนพิเศษนะคะรอบพิเศษผลที่ออก867นะคะ55 67ก็จะมาในตัว ตัวตรงๆด้วยนะคะ6776นี่มาด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋า มาด้วยกันนะ6776เนาะในชุดรวมนะคะ แล้วก็ มาในวิ่งรูดด้วยนะคะมาในวิ่งรูดนะคะ เพื่อนจ๋าส่วน5นะคะเพื่อนจ๋าส่วน5ก็มา55นะพี่ใจบอกเลขเบิ้ลนะคะ5มาในตัวเด่นด้วย ก็มานะคะในชุดรวมนะคะอันนี้ชุดรวม อันนี้ชุดรวมนะคะชุดรวมบวก เด่นวิ่งรูดเนาะ พี่ใจเขียนอย่างนี้น่าจะรู้นะเพื่อนๆจ๋า โอเคเราไปต่อรอบปกตินะคะรอบปกติผลที่ออก10197นะคะ1มาในวิ่งกำลังวันนะคะเพื่อนๆจ๋า มาในวิ่งเด่นรูดนะคะเด่นวิ่งรูดนะอันนี้ชุด รูดนะคะ แล้วก็97ค่ะเพื่อนๆจ๋า97ก็จะมาในตัว79พี่ใจบอกแล้วว่า6ก็ต้องเป็น9นะคะเพื่อนๆพี่ใจถึงต้องห้อยไว้แบบนี้เนาะ9779นะคะเพื่อนๆอันนี้มาใน ชุดรวมค่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะเราก็ไปรอบ VIP ค่ะเพื่อนๆจ๋ารอบ VIP นะคะผลที่ออก28299ค่ะเพื่อนๆจ๋า8228นะคะก็มาในชุด เด่นวิ่งรูดด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจบอกแล้วว่าพี่ใจจะไม่ทิ้งนะ8กับ3คือถ้าเอาแต่3มามันก็ไม่ได้นี่โชคดีนะโชคดีมาได้คู่เลยถ้าใครเอา2กับ8นี่2 3 8ไปรูดนี่จะได้2เด้งนะพี่น้องจ๋า เราก็99ค่ะเพื่อนๆจ๋า99ก็มี ในชุดรวมให้นะ วันนี้ไม่พลาดเขียนให้นะคะไอชุดเบิ้ลนะใครชอบเบิ้ลนะ อยู่ในชุดรวมคือ6กับ9นะคะอันนี้เขาก็จะเป็น สำหรับของพี่ใจพี่ใจจะไม่ทิ้งนะคะ แต่ท่านอื่นนะอาจจะพูดว่า6กับ9ตัวเดียวกันแต่พี่ใจจะเขียนลงไปเลยเดี๋ยวพี่น้องจะได้เข้าใจเนาะโอเคจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ4นอยเข้าหมดเลยนะ4นอยเข้าทั้งชุดรวมแล้วก็ชุดเด่น วิ่งรูด2เด้งเลยนะคะเพื่อนๆมาด้วยกันนี่มาด้วยกันกับ รอบเฉพาะกิจกับรอบ VIP เนาะมาเด้งนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องแต่ว่าพี่ใจทำเป็นคลิปช็อตเนาะ ก็ไม่มียอดดูเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เราไม่มี FC เยอะแยะนะคะเพื่อนก็ไม่เป็นไรค่ะก็ใครเข้ามาดูใครเข้ามาจับมาหยิบก็ถือว่าโชคดีเนาะ มีบุญร่วมกันนะคะโอเคไปต่อของวันที่7กันเลยเนาะพี่น้อง วันที่7พี่ใจก็ให้เด่นชุดรวมนะเพื่อนๆบางคนที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจคือชุดรวมนี่ค่ะจัดชุดเป็นคือหมายถึงว่าตัวเด่นแล้วก็จัดเป็นชุดให้แล้วก็มาเปรียบเทียบกับ แยกเด่นนะคะแยกเด่นแต่ละรอบเนาะ4นอยแยกเด่นให้4นอยนะเพื่อนๆจ้ะ เน้นรูดนะฝั่งนี้เน้นรูดนะคะเพื่อนๆหรือใครจะจับคู่ ก็ได้ก็ไปเปรียบเทียบกับที่จัดชุดรวมนะคะเปรียบเทียบกับตัวเด่นเนาะมันก็จะ มีชนกันอยู่เด้อพี่น้องมีชนกันอยู่เด้อไอตัวเด่นตัวเนี้ย คือ6กับ9ถ้า FC คนไหนเข้ามาใหม่ต้องฟังนะคะพี่ใจไม่ทิ้งนะพี่ใจจะเขียนห้อยไว้ตลอดเพราะว่าเขามาคู่กันเนี่ยเผลอๆใน4ตัวนี้ เขาจะมา3ตัวด้วยซ้ำนะคะ นะเพื่อนๆจ๋าก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณนะคะมีเข้ามีหลุดนะเพื่อนจ๋าไม่ใช่ว่าวันนี้เข้าหมดแต่วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนมาเขาก็สามารถที่จะ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอันไหนเนาะเพียงแต่ว่าให้แนวทางนะคะเพื่อให้ไปทางแนวทางไปตัดสินใจเนาะ ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับ คลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอ1แชร์1ไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าขอกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันและตลอดไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ